ไฟไหม้เรือขนรถ EV จากจีนไปเม็กซิโกกลางทะเล คุมเพลิงไม่ได้หนีตายกันทั้งลำเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมามีรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้นะเรือ Morning Midas ซึ่งทางหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลบอกว่าไม่สามารถคุมเพลิงไว้ได้นะครับ และก็ไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้นจากบริเวณที่จอดรถ EV ซึ่งจากการไฟไหม้ครั้งนี้นะโชคดีที่ลูกเรือทั้ง 22 ชีวิตหนีรอดออกมาจากเรือได้อย่างปลอดภัยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทางหน่วยยามฝั่งนะได้มีการส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปสังเกตการณ์เพื่อติดตามสถานการณ์เพลิงไหม้นะรวมถึงประเมินความเสียหายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ต้นตอเกิดจากอะไรกัน จากข้อมูลนะฮะเรือ Morning Midas นะมีการบรรทุกรถยนต์ทั้งหมด 3,000 คันนะแบ่งเป็นประเภทรถ EV อยู่ที่ 70 คัน รถไฮบริด 681 คันนะที่เหลือเป็นรถน้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาปภายในนี่เอง ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนนะว่าต้นตอเกิดจากอะไร แต่แน่นอนนะเหตุการณ์ครั้งนี้นะหลายคนก็มีความกังวลเรื่องเหตุเพลิงไหม้จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในรถไฟฟ้าบอกว่าควบคุมเพลิงได้ยากมากนะ ต่อให้จะใช้น้ำ 10,000 แกลลอนนะครับแต่พอเกิดไฟไหม้ตอนที่เรืออยู่ระหว่างทะเลเนี่ยไม่สามารถดึงน้ำทะเลมาฉีดได้นะเพราะฤทธิ์ความเป็นกรดของน้ำทะเลจะทำให้ระบบไฟฟ้าบนเรือขัดข้องนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมาเตรียมแผนการรับมือต่อไปในยุคที่รถ EV กำลังเติบโตแบบนี้